สวัสดีครับ ผมกันนภัทรนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ พบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้นะครับจะพาไปชมควายราคา ห้า ล้านบาท ย้ำนะครับว่าควายไทยไม่ใช่รถยุโรปครับ น้องควายหน้าหล่อหุ่นบึกที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่าเพชรทองแท้เป็นควายงามราคา ห้า ล้านบาทครับ อายุ ยี่สิบสอง เดือน ที่พี่คมวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับ เจ้าของฟาร์มสีน้ำ ฟาร์มควายงาม เมืองชาละวัน ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตรครับ ที่หอบเงินล้านนะครับ ไปซื้อเพื่อต่อยอดให้เพชรทองแท้เป็นควายงามพ่อพันธุ์ เพราะเพชรทองแท้นะครับ เป็นลูกชายสายตรงของพ่อควายรุ่งเพชร ควายงามเงินล้านจากบ้านติ๊ก ควายไทย จังหวัดอุทัยธานี ที่เป็นฟาร์มควายงามชื่อดังของประเทศไทย สวัสดีครับพี่คมครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อสมควรทัศทรงนะครับชื่อเล่นชื่อคมนะครับเป็นเจ้าของสีน้ำฟาร์มควายเมืองชาละวัน
พี่คมคิดยังไงครับ ถึงยอมจ่ายเงิน ห้า ล้านไปซื้อควาย
ความชอบส่วนตัวพูดง่ายๆจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยเออถ้าบวกความชอบเข้าไปอ่ะมันแง่ๆได้ของแพงแน่แต่ว่าดีไม่ดีนะอีกเรื่องหนึ่ง
ความงามแล้วก็จุดเด่นของเพชรทองแท้เนี่ยอยู่ที่ไหนครับพี่
จุดเด่นของลูกลุงเพชรนี่คือเขากระดูกโครงสร้างใหญ่ขาใหญ่เล็บใหญ่ก็คือมันไม่น่าผิดพลาดอะไรมากมายผมว่านะ
เพชรทองแท้สูงใหญ่ขนาดไหนครับ
เออตอนนี้ร้อยห้าสิบกว่าๆแต่ว่าควายมันกำลังเพิ่งเริ่มโตอ่ะยังแบบมันหนุ่มน้อยอยู่อ่ะยังรุ่นรุ่นอยู่ยังไปได้เยอะเพราะนั้นมันก็เลยยังไม่ชัดเจนมากแต่ว่าผมดูพัฒนาการมา สองสาม เดือนตั้งแต่ผมไปติดต่อไปดูไปซื้ออะไรเนี่ยเราดูพัฒนาการของมันซึ่งดีมากๆเราก็เลยว่าเอาตัวนี้แหละ
แล้วต้องรอนานเท่าไหร่ครับ เพชรทองแท้ถึงจะเป็นพ่อพันธุ์ได้
ผมว่าจะรออีกสัก สี่ห้า เดือนจริงๆแล้วควายสมัยก่อนเนี่ยผมว่าควายบ้านๆนะพูดถึงอ่ะปีครึ่งก็เริ่มผสมได้แล้วนะแต่อันนี้เราต้องการให้โครงสร้างเขาเอ่อรูปร่างเนื้อตัวเขาดีก่อนใหญ่ขึ้นมาก่อนก็เลยยังยังไม่รีบผสมเท่าไหร่อย่างน้อยจริงๆแล้วควรจะสักเกือบเกือบสามปีให้กระดูกแข้งขามันมันใหญ่แล้วก็น้ำเชื้อเนี่ยจริงๆควรจะต้องเช็คก่อนด้วยว่ามันแข็งแรงพอหรือเปล่า
โอ้โห หากเพชรทองแท้ฟังภาษาคนได้แล้วรู้ว่าอีกตั้งเป็นปีกว่าถึงจะได้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ คงแอบไม่พอใจพี่คมนะครับ แล้วพี่คมซื้อเจ้าเพชรทองแท้มาตอนอายุ ยี่สิบสอง เดือนนะครับ แล้วยังผสมพันธุ์ไม่ได้เนี่ย พี่คมคิดว่าราคาสูงไปไหมครับ
พูดถึงอายุของมันกับราคาของมันผมว่าราคาค่อนข้างสูงเราต้องไปดูอายุด้วยเพราะว่าบางตัวเนี่ยก็ซื้อแล้วเหมือนใช้งานได้เลยอ่ะคือพร้อมใช้งานราคามันก็จะสูงถ้ายิ่งยิ่งสวยยิ่งตระกูลพูดได้ง่ายอ่ะเป็นผู้ดีมีตระกูลมามันก็ราคามันก็จะอัพขึ้นไปอีกอันนั้นพร้อมใช้งานเลยซื้อมาวันนี้พรุ่งนี้ผสมได้เลยเงี้ยอันนี้ราคาก็แพงแต่ว่าถ้าควายอายุน้อยๆเนี่ยผมว่าราคาแพงนะอายุยี่สิบสองเดือนราคาขนาดนี้ผมก็ว่าราคามันค่อนข้างแพง
แล้วพี่คมเตรียมแฟนให้กับเพชรทองแท้ผสมพันธุ์หรือยังครับ
ก็คิดว่าจะผสมทุกตัวนะฮะเพราะว่า เรื่องขายน้ำเชื้อเรื่องผสมจริงนะมันใช้เวลาอีกอีกหลายเดือนมากเราต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำไปก่อนเพราะว่าอะไรมันยังไม่แน่นอนแต่ว่าก็คือของผมเนี่ยตอนเนี้ยที่ผสมได้จริงๆอ่ะตอนนี้มันมีอยู่สิบกว่าแม่ซึ่งสิบกว่าแม่เนี่ยแล้วก็สามเดือนห้าเดือนหกเดือนมันก็จะไล่ผสมไปได้ตลอดเลย
โอ้โห ฟังแล้วบอกได้คำเดียวว่า อิจฉาควายเหลือเกิน ทำไมสมัยนี้ควายถึงเป็นสัตว์ที่มีมูลค่าครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไถนาเหมือนควายสมัยก่อน
ตอนหลังๆเนี่ยมันมาเล่นเล่นเป็นควายสวยงามกันเยอะซึ่งผมว่าแบบผมเนี่ยก็น่าจะมีเยอะนะที่แบบว่าเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันมาอะไรกันมาแล้วพอเติบโตมาก็ทำธุรกิจกันบ้างอะไรบ้างประสบความสำเร็จคือพอมีเงินมีทองนั่นแหละผมก็เลยบอกว่าบางคนก็อยากจะย้อนวัยไปและอีกอย่างมันเป็นธุรกิจที่ดีได้เลยนะผมว่าแต่ว่าการลงทุนมันค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ความอดทนอย่างมากนะผมว่าสำหรับควาย
ชีวิตกับควายเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าควายเนี่ยมันไม่ได้โง่นะจริงๆแล้วนะผมว่ามันฉลาดนะพูดง่ายๆคือมันโง่เป็นนั่นแหละมันเลยสบายไง ใช่ไหม <laughs> คือมันอยู่ในฟาร์มอ่ะใช่ไหมคือทุกวันนี้ไม่ต้องออกไปหาหญ้ากินเองอ่ะผมเลี้ยงระบบฟาร์มมันก็เลยค่อนข้างจะสบายคือเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีนั่นแหละสบายไปเลยก็คือผมว่านี่แหละมันให้ความสุขเราได้เหมือนเหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะไอหมาตัวนี้แสนรู้แมวตัวนี้แสนรู้เราเลี้ยงอ่ะเราก็มีความสุขผมว่านั่นแหละมันมันอารมณ์เดียวกัน
ควายแกล้งโง่ชีวิตเลยสบาย ถือว่าเป็นแง่คิดที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากไปพูดคุยกับพี่คมนะครับ แล้วก็อยากไปชมเจ้าเพชรทองแท้ที่สีน้ำฟาร์มควายงามนะครับ เมืองชาละวันเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ควายไม่ใช่สัญลักษณ์ของคนโง่ แต่เป็นโลโก้ของความอึดและอดทน